สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมออาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้นะ ขอให้รับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้หน้าที่นี้นะคะ วันนี้จะเป็นดวงของคนวันสุดท้ายเนาะจะเป็นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในด้านความรักเนาะอุปนิสัยใจคอสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เวลามีความรักนะคะเขาจะปฏิบัติกับคนรักคู่รักอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิให้นิ่งนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลทุกครั้งนะคะ ขอหมออธิษฐานจิตขอให้เปิดไพ่ออกมาด้วยความแม่นยำนะ มาดูดวงคนวันเสาร์เลยค่ะ ในด้านความรักนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะ เรื่องความรักเนาะที่หมอบอกค่ะ อ่ามาดูกันเลย ขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะคะ ในด้านความรักค่ะ โอ้ยไพ่ขึ้นมาเป็นคนใจดีค่ะ นอบน้อมนะคะ รักและเห็นใจคนอื่น ชอบ support ด้วยในไพ่ใบนี้หรือจะบอกว่าเอ่อเป็นคนที่ support เป็นคนที่ให้กำลังใจคนได้นะคะ แล้วเป็นคนที่ถ้าเกิดมีเงินน่ะ ถ้าเกิดมีเงินถุงเงินถังในไพ่ใบนี้คือพร้อมเปย์เลยก็ได้ เป็นสายเปย์ก็ได้ ถ้าหมอจะบอกอย่างนั้นก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความมีจิตสื่อสารหรือสัมผัสได้บางอย่าง มีความรู้สึกว่าอะไรที่เราแน่ใจว่ามันใช่คู่หรือเป็นคนที่ใช่พร้อมสำหรับเราเนี่ย คุณอาจจะบูชา องค์เทพนะคะ หรือเคยไปกราบไหว้พระพรหมมาแล้วนะคะ คุณจะมีความสัมผัสได้ในสัมผัสจิตที่หมอบอกนะคะ จิตสัมผัสในบางอย่างในด้านความรักได้ลงตัว และเป็นคนที่เกิดว่า รักใครแล้วอ่ะเป็นคนที่ชอบอยู่ติดแฟนไม่ชอบให้แฟนห่างในไพ่ใบนี้คือความรู้สึกสนใจรายละเอียดทุกอย่างอยากรู้ความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะตื่นนอนตอนเช้านอนหรือยังถึงบ้านหรือยังกินข้าวหรือยังเราต้องคอยเมสเซจหรือส่งข้อความหาหรือถามไถ่เขาเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนในครอบครัวก็ตามบางคนบางกรณีเนี่ยต่อให้มีลูกมีเต้าแล้วก็ยังมีอารมณ์มุ้งมิ้งกันในเรื่องของสิบแปดบวกอยู่เลยก็คือมีความรู้สึกเอาใจใส่สนใจคนรักคู่ครองนะคะถ้าบทถ้าเกิดเขาลงมือทำหรือทำอะไรเขาพยายามทำแล้วอะเขาคิดว่าต้องให้ได้ดีหรือเห็นผลกับคู่รักครอบครัวเขาเขาถึงจะกล้าลงมือทำคนคนนี้จะเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงเช่นกันนะสิ่งที่หมอบอกแต่เป็นคนดีค่ะเป็นคนที่ไม่คาดหวังใครให้อะไรไปแล้วไม่ต้องหวังการตอบกลับรับหรือสิ่งที่ตอบกลับมาจะต้องเป็นอย่างที่เขาต้องการเสมอไปไม่ใช่แต่เขารู้สึกว่าเขาให้เป็นผู้รับที่มีความสุขแล้วเขายินดีที่จะให้ให้แล้วมีความสุขไม่เอาเปรียบนะคะในไพ่ใบนี้คือเขาไม่ชอบเอาเปรียบใครเขาให้แล้วมีความสุขเขาตั้งใจให้แล้วเขาจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัวในชีวิตเขาเป็นคนคู่มีคู่มีครอบครัวนะเป็นพ่อหรือเป็นแม่จะเป็นคนที่ดูแลบุตรธิดาได้ดียุงไม่ให้เขาเรียกอะไรยุงไม่ให้กัดนะคะไลไม่ให้ตอมเลยก็ได้จะเป็นคนลักษณะที่แบบ ถี่ถ้วนนะคะจะบอกว่าถี่ถ้วนในเรื่องนี้ในการดูแลการเอาใจใส่ทุกอย่างคือละเอียดรอบคอบที่หมอบอกค่ะอาจจะต้องบอกว่าถ้าเป็นนิสัยเป็นผู้ถ้าเป็นผู้ชายนิสัยจะเหมือนผู้หญิงมากค่ะถ้าเป็นนิสัยผู้หญิงก็คือจะเป็นคนที่ผงผางตรงไปตรงมาค่ะแต่รักครอบครัวดีมากๆที่หมอบอกเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็พร้อมที่ support คนที่เรามั่นใจจะเดินร่วมกันหรือว่าจับมือจูงมือเข้าประตูวิวาห์ก็ได้ที่หมอบอกจะเป็นคนที่ สายเปย์ที่หมอบอกค่ะเปย์แน่นอนยังไงก็เปย์ชัวร์ค่ะที่หมอบอกคือย้ำคิดในด้านความดูแลความเป็นอยู่ความเอาใจใส่คือจะบอกว่าที่หนึ่งเลยก็ได้สำหรับคนที่เกิดวันนี้ที่หมอบอกนะคะขอให้เม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะขอให้มีแต่ความรักที่ดีสมหวังนะคะคนในครอบครัวชีวิตคู่ประสบความสำเร็จนะคะมุ่งหวังอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้น นะคะคุณจะรู้สึกว่ามีความสุขเรื่องพิเศษอยู่กับคนวันนี้อีกเช่นกันที่หมอบอกนะคะขอให้สำเร็จสมปรารถนาขอให้เจอคู่ดีศีลเสมอกันนะคะได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศกรณีที่มีชาวต่างชาตินะคะแฟนต่างชาตินะขอให้สมหวังนะคะความรักที่ดีสิ่งดีๆรอคุณอยู่สำเร็จทุกประการนะคะหมออนุโมทนาบุญด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ